ดีครับบ่าวต๋อยกกอกนะครับ
สอร์ทฮวงจุ้ยหรือ
ตอนนี้
บ้านฮวงจุ้ยรีสอร์ทนะครับก็
อยู่กับบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่
บ้านฮวงจุ้ยรีสอร์ทนะครับผม
มีอะไรดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยว
นะครับผมตรงนี้เป็นโอบรรยากาศนะครับ บรรยากาศโอ้สุดสวยสดใสนะครับผม ชมบรรยากาศไปรอบๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะทำการ ไป กินข้าวก่อนนะครับผมข้าวเช้านะครับผมตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับ แต่ กินข้าวเช้าก่อนนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ บ้านฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ ผมตรงนี้นะพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหสมราคาจริง ๆ นะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง ไปไป ไปไปพี่น้องไปไป
ลงใส่เสื้อเขาเลยนะ
เลื่อนเลื่อน
ลงใส่เสื้อวิ่งป่า
เฮีย เฮียเฮียเฮียรับสายหน่อยเฮีย
รับแล้วไง
รับอีก
ครับพี่ชม
ครับผม สนามหญ้านะครับผมตรงนี้สวยนะ
อะไรของพี่อ่ะ พี่เรื่องเลขของผมจบแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเลย
นะ
มายืมคืนโทรศัพท์เขา ทางไหนทางนี้พี่ ขอถ่ายนู่น เรารู้มุมกล้อง
ไม่ได้ถามไปเมื่อวานนี้ไม่ได้ถามเลย
อ๋อนี่มีห้องสัมมนาด้วย สัมมนานี่ได้ ไปเดี๋ยวเราเดินทางหาของกินกันก่อน ตรงไหนเราได้ก็ผิด
เหรอ อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ก็เดี๋ยววันหลังมาเต็มๆนะพี่นะ
โอเค
วันหลังเรามาเต็มๆวันนี้
โอเคเข้าใจ
เรารีบเดินทาง
ก็ได้ประมาณนี้มันเป็นเขตที่ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้ปิดเดี๋ยวน่าจะใกล้แล้วประมาณเดือน
ยังไม่ได้เปิด
เหรอนึกว่า
สองเดือนนะครับ นี่ถ้าท่านมีการสนใจ
โอ้ฉีดวัคซีนก็อันนี้
<laughs>
นะครับอันนี้ห้องสัมมนา มีเป็นรีสอร์ทมีเป็นห้องสัมมนาเลย
เออเออ เออเอา
เดี๋ยวอากาศเดี๋ยวรอเปิดเต็มๆแล้วจะ
อ๋อก็มีโรงหนังด้วยเนี่ย
เอา ทัวร์มาลง เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนดีกว่าดูแล้ว ตอนรีบ
โอเคโอเค โอเคโอเค เออเออ เอานะครับผมพี่น้องอ๋อปะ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 
เดินทางกันต่อ
เดินทางกันต่อนะครับผมพอพี่น้องเดินทางกันต่อ ปะปะปะ เอาออกมาก่อนออกมาก่อน
ถ่ายอีกหน่อย ก็ยังเมื่อกี้ไม่ได้มีภาพของเขาเลย ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
สุดยอดเลยพี่สุดยอดมากเลยโอ้โหคุ้มจริงๆดูบททิววิวทิวทัศน์นะครับชมบรรยากาศไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ยามตะเบะดีเหลือเกินมารยาทดีเหลือเกิน
อืม
โอ้โหไม่ธรรมดาเลย ชมบรรยากาศไปก่อนนะพี่น้อง ไม่มีอีกแล้วนะครับผมบรรยากาศแบบนี้46 ปีของบ่าวต๋อยนะครับผม เพิ่งเคยเห็นวันนี้เป็นวันแรกเลยนะนี่โอ้โหนายยาม มารยาทดีจังเลยนายยามโอ้ยพี่ก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ สนามหญ้าน่านอนอย่างพี่ยุกินะโอ้โหไม่ธรรมดานะพี่ยุกิน่านอนนะ
ล้างเจลล้างเจลล้างเจล
เดี๋ยวนะ
ล้างมือหน่อย
มา
ไม่รู้เราไปโดนอะไรมาบ้าง
ใช่
เราต้องมีเจลขอบคุณ
เอา
FC นะที่ส่งเจลมาให้เรา
เจล ขอบคุณ FC นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ล้างเจลก่อนนะครับ พลังจักรพรรดิรับเต็มเต็มข่อยมักเจ้าแล้วนะครับผมรับเต็มเต็มเลยนะครับคุณครูโอ้โหไม่ธรรมดาเลย มาต่อยชื่นใจเลยไปหมุนตัวอยู่3 รอบนะเมื่อกี้นี่ครูโอ้โห
เนาะเรามารับพลังครับพลังมังกร
พลังมังกรนะครับแล้วลอดใต้ท้องด้วยคุณครู อธิษฐานให้ FC ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเซียนซื้อ น้อยด้วยนะครับผมแล้วก็ให้ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับขอให้
FC ทุกคนด้วยนะครับยูทูบเบอร์ด้วย
ยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็
ครับ
ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับขอให้
ครับ
รอดปลอดภัยนะครับผมแคล้วคลาดทั้งหมด
ครับผม ทุกคดีนะครับ
ทุกคดีนะครับขอให้ รอดปลอดภัยนะครับผมขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยกันทีนี้นะครับผมพ้นจากคดีแล้วก็จะร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับผมปังๆรวยๆนะครับผม
อืม ครับ
ขายครีมก็หมื่นล้านนะครับผมในระยะเวลาแค่
อืม วันสองวันเนี่ย
วันสองวันนี้นะครับผมปังๆรวยๆนะครับผมไม่นานนะครับไม่เกิน2 เดือนนะครับ100 ล้านเนี่ย ขายครีมนะครับผมสาธุสาธุเจ้าข้านะครับผม ขอบคุณนะครับผมไม่มี อาจารย์เฮเดเนี่ยครูโอ้บ่าวต่อยจะได้มาหรือเปล่านะ
มีโอกาสอันนี้เขาปิดด้วยนะครับเขาไม่ได้ให้เข้า
นี่ อันนี้เขาปิดนะ
เราโชคดี
ครูทำไมไม่บอกครู ปิดนะครับแต่ได้เข้ามาสบายสบายเลยโอ้ยดูน้ำพุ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 
ขอบคุณมากนะคร
พี่ยามันะครับขอบคุณครับพี่ยามก็โอ้ยขนาดปิดนะนี่โอ้พิเศษนะครับสิทธิพิเศษ
บ นี่ไงที่บ้าน1689เนี่ย
อ๋อชื่อ
นี่แหละที่เป็นอีกหลังหนึ่ง
โอ้โหบ้าน1689พ่อแม่น้องโอ้โหยังกับคฤหาสน์เลยพ่อแม่น้องโอ้โหมีที่ไหนนะครับอันนี้ประตู
นี่ไง
นี่นะครับแคปหน้าจอไว้เด้อพ่อแม่น้องนะแคปหน้าจอไว้นะครับประตูนะครับนี่ประตูมังกรนะครับโอ้โห
เนี่ยประตูมังกร
จะได้เป็นเดี๋ยวพี่1689เดี๋ยวจะขอแคปเอากับของพี่แล้วกันนะ
เนี่ย 1689 เนี่ย
นะครับฮ่าฮ่านะครับข่อยมักเจ้าแล้วนะครับ คนรู้จริงไม่คุยนะครับมันส้มแค้วส้มแค้วส้มแค้วเอานะครับผมพ่อแม่น้องไปกับบ่าวต้อยกกอกเด้อพ่อแม่น้องเด้อ มันเจ็บคอเจ็บคอ เอาพ่อสำนี เขาจำได้พี่นะครับผมนะ <laughs> จำได้นะ นึกว่าจำไม่ได้นะคุณครูนึกว่าจำไม่ได้เอามาแล้วนะครับผม บนภูเขาก็ขี่รถปีนขึ้นมาได้นะพ่อแม่น้องนะครับบนภูเขาใหญ่ก็ขี่รถปีนขึ้นมาได้โอ้โหไม่ธรรมดาเลย สร้างเรื่อยๆนะครับสร้างเรื่อยๆหน่วยก่อสร้างก็จะสร้างไปเรื่อยๆนะครับ